สถิติฟุตบอลกับพี่แขมนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แขมพาไปดูสถิติของสโมสรโอเรโบ เอส เค สิ่งที่บังเกิดในยามที่โอเรโบ เอส เค สโมสรอันดับ สิบสี่ แห่งซูเปอร์เรเทนสวีเดนนะครับลงแข่งขันเกมนอกบ้าน ปรากฏว่ามีประตูเกิดขึ้นในครึ่งชั่วโมงสุดท้าย ตลอดทั้ง แปด นัดหลังสุดเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นวันที่ สิบ กันยายนในเกมบุกไปเยือนซีเรียนสกาในฟุตบอลถ้วยสวีเดนนะครับมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ เจ็ดสิบสอง และ แปดสิบหก วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับในเกมบุกไปเยือนบาเก้มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแปด เก้าสิบ และ เก้าสิบ บวกห้า วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับในเกมบุกไปเยือนคามามีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ แปดสิบ วันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับในเกมบุกไปเยือนเฮลซิงบอร์กมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ หกสิบหก เจ็ดสิบสอง และ เก้าสิบ บวกสอง ล่าสุดครับวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับในเกมบุกไปเยือนเทเลบอกก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ หกสิบสอง และ เก้าสิบ บวกสี่ สรุปเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับเกมนอกบ้าน แปด นัดหลังสุดของ โอเรโบ เอส เค มีค่าเฉลี่ยการเกิดประตูระหว่างนาทีที่ หกสิบถึงเก้าสิบ สูงถึง สองจุดหนึ่งสาม ประตูต่อเกม และมีสัดส่วนประตู ศูนย์จุดห้า ระหว่างนาทีที่ หกสิบถึงเก้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ พี่ๆครับค่ำคืนนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน โอเรโบ เอส เค ของเฮดโค้ชแบรนฮาร์ด นิวสันจะเล่นเกมเพลย์ออฟชี้ชะตาว่าพวกเขาจะตกชั้นหรือไม่กับฮามาบี้ทาลังนะครับ โดยโอเรโบ เอส เค ครับเป็นฝ่ายไปเยือนเกมในค่ำคืนนี้ครับสถิติบอกแล้วว่าจะมีประตูเกิดขึ้นในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับ